ปั่นไปเอาเปิดหัวเปิดไม่ออก ปักเขาให้เรียบร้อย โอ้โห เปิดหัวเจ้าหยองยกเข้าไปกระทืบไปโอ้โหเจ้าพงเกี่ยวไม่ขึ้นนะครับ เอาปั่นไปแล้วครับเอาเปิดเอา เจ้าหยองเปิดหัวยกเข้าไป ปักเขาให้เรียบร้อย เอาปั่นไปเหมือนกันเอาเปิดเอายก ปักเขาให้โอ้โห9-9นะครับแต้มเท่ากันนะครับ ปั่นไปอีกแล้วเอาเปิด เอายก ปักเขาให้เรียบร้อย แฟนๆกองเชียร์อยู่ข้างสนามนะครับไม่มีใครอยู่ใกล้นะครับมันร้อนหลบอยู่ตามต้นไม้เจ้าหยองเปิด เอายก เอาแล้วครับตอนนี้ เจ้าพงภูแจ้กับเจ้าอาชิขึ้นนำไป10-9เปิด ยก กระทืบไปแล้วโดนเกี่ยวเอาแล้วไว้ว่าไงปักเขาให้ โอ้โห11-9แล้วครับเอาเปิดหัวเจ้าหยองยกเข้าไปกระทืบไปแล้ว9-11ปั่นไปอีกแล้วเอาเปิด เอายก กระทืบมาเรียบร้อย11-9นะครับ เอาเปิดหัวเอาหยองยกเข้าไปกระทืบไปเรียบร้อย ปั่นไปอีกแล้วเอาเปิดหัว เอาขึ้นมาเจ้าอาชิกระทืบมาโดนเข่าอุ้ย เปิด เอายก กระทืบหยอด เอายังอยู่9-11นะครับ ปั่นไปอีกแล้วเอาเปิดหัวเอาเปิดไม่ออกเปิดไม่ออกเปิดไม่ออกเจ้าหยองเปิดหัวเอายกเข้าไป กระทืบเอา โอ้โหเกือบไม่รอดนะครับเจ้าอาดูแก้ไข10-11นะครับ ปั่นไปอีกแล้วเอาเปิดเอาแล้วเจ้าอาชีเปิดแตก11-11นะครับ ปั่นไปอีกแล้วเปิดหัว ยก ปักเข้าให้เรียบร้อย เจ้าอาชิจะเสิร์ฟมาจะเป็นแต้มไหมเปิดหัวเอาเจ้าหยองยกเข้าไป กระทืบเรียบร้อยโอ้11-11ปั่นไปอีกแล้วเอาเปิด เอายก ปักเข้าให้โอ้โห11-11เปิดหัว เอาหยองยกเข้าไปกระทืบไปแล้วเรียบร้อย หรือไม่นะครับอยู่ที่เจ้าอาดูเสิร์ฟ11-11ปั่นไปอีกแล้วเอาเปิด ยก ปักเอา โอ้โหเจ้าอาชีเตะใส่เน็ต ปั่นไปอีกแล้วเอาเปิดเอายก ปักเขาให้โอ้โห เอาเสิร์ฟมาเจ้าหยองเปิด เอายกเข้าไปอาดูกระทืบโอ้โหกระทืบฝั่งตัวเองนะครับตอนนี้ เอาเสิร์ฟมาเจ้าหยองเปิด ยก กระทืบไปแล้ว เอายกเข้ามา โอ้โหเตะออกนะครับ13-12นะครับเกม15นะครับเอาปั่นไปอีกแล้วเจ้าพงเปิดเอายกอาชิปักเขาให้เรียบร้อย เปิด เอายก เอาล้นเข้าไปโอ้โห เจ้าอาชิเสิร์ฟมาเจ้าหยองเปิดหัว เอายก เอากระทืบไป13-13นะครับ อาดุลเสิร์ฟไปหยอดโอ้โหไม่ข้ามหยอดฝั่งตัวเองโอ้3-13เปิดหัว เจ้าหยองยกเข้าไปเอาแล้ว14-13นะครับ เปิดหัว เจ้าหยองยกเข้าไปกระทืบไปแล้วโอ้โห ยังล็อกอยู่นะครับ13-14เจ้าอาดู ปั่นไปอีกแล้วเอาเปิดหัว วงยกเข้ามา เอาโดนเกี่ยวเอา โอ้โหดีด้วยนะครับ4-14เกมไม่เกมเกมไม่เกม เกมไม่แล้วโอ้โห